สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ ทักทายทุกคนในรอบดึกฮะตามที่รับปากกันไว้เจอกันในรูปแบบของพอดแคสต์ครับ คาดว่าคลิปนี้ก็คงจะได้ลงออกอากาศให้ทุกคนได้ฟังกันเนี่ยดึกพอสมควรละตอนที่ผมอัดรายการอยู่ตอนนี้ก็คือ สามทุ่มห้าสิบ ครับ กว่าจะนำมาตัดต่อกว่าจะนำมาเรียบเรียงนำมาอัปโหลดลงไปใน YouTube เนี่ยคาดว่านะครับก็คงจะเกือบๆเที่ยงคืนเลยหรือเปล่าอ่ะใครที่นอนดึกใครที่พร้อมติดตามในคืนนี้ก็ทักทายกันมาได้นะครับ แต่ถ้าใครที่นะครับไม่สะดวกอาจจะหลับจะนอนจะอะไรก็พรุ่งนี้มาติดตามย้อนหลังกันได้เช่นเคยครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ โปรแกรมตารางการแข่งขันผมจะเอาโพสไว้ตรงนี้นะครับในหน้าจอนี่แหละเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแคปหน้าจอกันนะครับพอดแคสต์วันนี้เราจะมาคุยถึงความคิดเห็นของนักแข่งส่วนหนึ่งนะครับ ย้ำว่าไม่ไม่ได้เยอะนะครับ มีไม่กี่คนหรอก แต่นักแข่งทุกคนก็มีโอกาสได้ลงไปลองดูนะครับ เดินไปปั่นจักรยานไปอะไรดูสัมผัส layout สนามจริงๆ สักทีหนึ่งสำหรับสนาม Buddh Circuit ในอินเดียฮะ หลังจากที่ทุกคนนั้นก็เห็นจากข้อมูลนะครับในคลิปวิดีโอนะฮะหรือจะเป็นในในเกมนะครับอ่าบางคนก็เล่นเกมเล่นอะไรเนี่ยมันก็จะจะจำลองข้อมูลจำเพาะของสนามออกมาทำให้นักแข่งบางคนก่อนหน้านี้มองนะครับว่าเอ๊ะนะครับอาจจะคำนึงถึงความปลอดภัยหรือเปล่า หรือว่าความท้าทายความตื่นเต้นความสนุกเนี่ยมันจะมีมากน้อยเพียงใดนะฮะคือทดสอบทดลองกับเกมกับอะไรมาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่นะครับมาสัมผัสสนามจริงๆมาเห็น layout อะไรต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้นักแข่งบางคนนั้นอาจจะมีความคิดเห็นที่เปลี่ยนไปนะครับมีใครกันบ้างเดี๋ยวลองมาเริ่มต้นที่รายแรกครับสำหรับราอูล เฟอร์นันเดสนักแข่งหมายเลข ยี่สิบห้า ของ ไอ เอ็น เอฟ Racing Team นะครับที่ดูเหมือนว่าจะกระตือรือร้นจะมีความพยายามเหลือเกินนะครับสำหรับสนามนี้เพื่อที่จะสานต่อความสำเร็จในสนามที่ผ่านมานั่นเอง ราอูลกล่าวนะครับว่าผมชอบมันนะมันดูสวยมากจริงๆแต่เราจะต้องใส่ใจกับในบางโค้งแต่โดยรวมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยในสนามมันก็ดูปลอดภัยนะแต่ในบางจุดนี้เราอาจจะต้องวางกำแพงลมหรือว่ารั้วลมเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นอ่าอย่างเช่นในโค้งที่แปดเนี่ยรู้สึกว่ากำแพงมันจะอยู่ใกล้มากไปแต่สิ่งอำนวยความสะดวกมันก็ดีมันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเช่นกันนอกจากนี้แล้วเราจะต้องมาทำความเข้าใจกับเรื่องของอุณหภูมิอ่าว่ามันจะส่งผลกับการแข่งขันได้อย่างไรบ้างผมคิดว่ามันน่าจะร้อนมากอ่าและก็จะจากการแข่งขันได้ยากอยู่เหมือนกันผมเองก็ทำการเรียนรู้สนามนี้มาด้วยเกม PlayStation แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเราเลยเพราะว่าเราไม่ได้มีเครื่อง Simulator หรือว่าเครื่องจำลองเหมือนกับใน Formula วัน เมื่อผมเดินทางมาถึงสนามแข่งผมก็พบว่าในวิดีโอเกมนั้นมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่นักเลยผมรู้แค่ว่า มันจะต้องไปทางไหนทิศทางไหนยังไงกันบ้างนะครับ ราอูก็กล่าวไปอย่างอารมณ์ดีนะครับ พูดหัวเราะไปนะฮะ ทีนี้มาดูอีกรายนะครับสำหรับโพสปาการโรนักแข่งหมายเลข สี่สิบสี่ ของ Gas Gas Tech T นะครับนักแข่งที่เรียกว่า <coughs> ก็เพิ่งบาดเจ็บไปนานแล้วก็กลับมานะฮะ ในสิ่งที่ประทับใจนะครับสำหรับโพสปาการโรก็คือเขาก็บอกว่าโอเคนะครับสัมผัสครั้งแรกรู้สึกประทับใจมันมากเลยนะ มันอาจจะเป็นหนึ่งในสนามที่สนุกที่สุด ในการแข่งขันทั้งหมดเลยก็เป็นไปได้นะครับอ่าผมก็บอกไปอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เรื่องของลวดลายสีสันอะไรต่างๆมันก็ดูสวยงาม ผมเองก็เรียนรู้มาจากเกมนะครับที่พี่ชายของผมนะครับก็คืออเลส ปาการโรเนี่ยเขาจะมี เรียกว่าเป็นเกมแบบคล้ายๆเหมือน simulator ของ เอฟ วัน เลยแหละครับอ่าใน ในช่องทางโซเชียลมีเดียที่คุณเห็นนะครับว่านักแข่งสเปนเนี่ยก็คือไปอยู่บ้านของอเลส เอสปาการโรผู้พี่เนี่ยนะครับกันเยอะเพื่อที่จะ รอนะครับดู layout เจ้า สนามเจ้าเจ้าเครื่องมือตัวนี้กัน แล้วก็นะฮะโพก็กล่าวว่าก็ไปเล่นเกมแต่มันก็ดูไม่สมจริงหรอกอ่าผมก็ดูวิดีโอดูอะไรมามันก็มีบางจุดที่เรียกว่าเราต้องการที่จะให้มันขยายกว้างออกไปมากยิ่งขึ้น อืมแต่พูดไปแล้วมันก็มันก็เป็นเหมือนกับสนามอื่นๆนั่นแหละอย่างเช่นที่บาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามผมคิดว่าสนามแข่งนี่มันก็ดีกว่าที่เราคาดเอาไว้มากเลยล่ะนะ อืมแต่มันก็ไม่มีอะไรสำคัญที่จะพูดนะครับแน่นอนว่าบางที่เนี่ยมันเพราะมันสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขได้นะครับ โพสต์ปากาโลก็กล่าวไปประมาณนั้นอาทีนี้มาดูอีกคนหนึ่งอเล็กซ์มาเคสนะครับนักแข่งหมายเลขเจ็ดสิบสามของ Gresini Racing นะครับ เขาก็บอกว่ามันก็มีกำแพงบางส่วนนะที่มันใกล้ กันไปนิดหนึ่งนะครับอย่างในโค้งที่สี่อย่างเงี้ย แต่สถานการณ์มันกลับดูดีกว่าที่ผมคาดเอาไว้นะ ผมคิดว่าหลังจาก เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยเราคงจะต้องมาคุยกันละในหมู่ของนักแข่งพวกเรากันเองเนี่ย อ่าว่ามาถึงจุดนี้แล้วเราจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับความเร็วเกี่ยวกับรายละเอียดอื่นๆให้มันชัดเจนขึ้น แต่ยังไงก็ตามสนามนี้มันก็ดูสวยงามนะผมคิดว่ามันจะจะมีการเบรกที่หนักหนาสาหัสพอสมควรในตอนแรกเนี่ยแต่พอมามองแล้วมันเหมือนเป็นการขับขี่ที่ลื่นไหลซะมากกว่าโดยเฉพาะในโค้งที่แปดเนี่ยมันก็น่าตื่นเต้นและดูเหมือนว่ามันจะยากลำบากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้คืออเล็กซ์มาเคสนะครับ ทีนี้คนต่อมามิเกลโอลิเวล่านะครับนักแข่งหมายเลขแปดสิบแปดของ อาร์ เอ็น เอฟ Racing Team ก็รู้สึกประหลาดใจรู้สึกทึ่งกับ layout ไม่น้อยไปกว่าคนอื่นๆนะครับเขาก็บอกว่า อืมมันเป็นการออกแบบการ จัดลำดับนะครับเรื่องโค้งต่างๆเนี่ยได้ได้ได้น่าสนใจได้ดีเลยล่ะนะครับ อ่าแต่มันก็ดูสนุกมากยิ่งขึ้นนะเพราะดูจากภายนอกมันก็ปลอดภัยอยู่นะมันพอที่จะให้เราได้ขี่ได้ในมีแนวโน้มที่ดีดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยเราจะต้องมา ดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะนี่ก็คือเป็นในส่วนของโอลิเวล่านะครับ ตามจริงแล้วก็น่าจะมีนักแข่งคนอื่นนะครับที่เรียกว่าอาจจะได้ลงนะครับแต่เขาพวกเขาอาจจะยังไม่โพสต์ยังไม่ได้มาตอบคำถามสื่ออะไร พรุ่งนี้นะครับก็ในช่วงระหว่างวันนี้น่าจะมีอะไรที่มันชัดเจนขึ้นกว่านั้นนะฮะเดี๋ยวค่อยมาติดตามค่อยมาตามต่อกันนะครับว่านักแข่งที่มีโอกาสได้ลงไปวิ่งไปเดินสำรวจ layout แล้วก็ไป อาจจะลงปั่นจักรยานในพรุ่งนี้หรือเปล่านี่ต้องต้องคอยดูกันไปนะฮะอ่าต้องต้องปั่นตั้งแต่วันนี้ลืมไปเนาะ แต่นะครับสิ่งที่น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันก็คือเรื่องของดินฟ้าอากาศครับเพื่อนๆฮะ ในระหว่างที่ไปเดินสำรวจเนี่ยนะครับเพราะว่าจะมีบางส่วนที่ไปเดินก่อนหน้านี้นะครับแต่เดินพร้อมกันในวันนี้น้องฝนมาฮะ โอ้น้องฝนมาไม่น่ารักเลยแต่ร้อนก่อนหน้านั้นร้อนเอาจริงๆก็คือมันร้อนไปหมดนั่นแหละครับเพื่อนๆในในในเอเชียเนี่ยผมมองว่าที่ที่อินเดียในตอนนี้นะผมว่าไม่ต่างอะไรกับบ้านเรานะครับโดยเฉพาะในแถวบ้านผมเนี่ย เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเนี่ยสองสามวันมานี่ร้อนมากเลยครับนักแข่งบางคนก็บอกว่าเขาเข้าสู่อินเดียมาเนี่ยเขาจะต้องดื่มน้ำให้มากกว่าเดิมสองเท่าตัวมันร้อนขนาดนั้นจริงๆนะอืมอันนี้ผมเชื่ออยู่ฮะ มันร้อนนะครับแต่มันร้อนแบบสักพักหนึ่งแล้วมีฝนไง อย่างที่อินเดียทุกคนจะได้เห็นไหมครับว่านักกีฬาทีมช่างทีมงานอะไรต่างๆเนี่ยเดินสำรวจสนามเนี่ยก็คือโอ้โหเปียกปอนนะครับชุ่มฉ่ำกัน <laughs> ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวนะครับดังนั้นคาดการณ์ไว้ตรงนี้นะครับมันก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะที่ พอถึงลงสนามจริงๆในพรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบ เอฟ พี หนึ่ง เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นรอบ เอฟ พี เพื่อตัดสินสิบคันว่าจะเข้าไปใน คิว สอง เนี่ยรวมทั้ง เรื่องของดินฟ้าอากาศนี่แหละครับที่ที่มันน่าสนใจว่าฝนมันจะมาหรือไม่มายังไงก็คือมันเหมือนว่ามันจะพยายามนะครับทำให้มันมีทั้งเปียกทั้งแห้ง ซึ่งถ้าเป็นไปในแบบนี้โอ้โหบันเทิงฮะบันเทิง <laughs> เพราะว่านะครับทางทีมงานแต่ละทีมเนี่ยก็ยังไม่ได้ว่ามีบัน ข้อมูลนะครับอะไรที่มันแน่นหนาสักเท่าไหร่เออนะฮะ ดังนั้นการที่ไม่มีข้อมูลไว้แล้วอยู่ๆแล้วฝนตกมาแล้วทั้งเปียกทั้งแห้งในแบบนี้เนี่ยโอ้โหนะไม่อยากคิดเลยนะครับว่าก็คือคงจะต้องตัดสินใจเหมือนประมาณว่า เอาคิดสดๆไปตอนนั้นเลยนะครับใช้วิจารณญาณใช้ประสบการณ์ใช้อะไรนะครับในการที่จะเอา เรื่องของความสะดวกตรงนี้กันไปเสียก่อนนะฮะทุกคนเพราะว่าถ้าฝนมาแล้วหายไปอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าหนึ่งวันเนี่ยมันก็จะมีโดยเฉพาะในวันศุกร์เนี่ยมันจะมีหลาย session นะครับดังนั้นก็ถือว่านะฮะ <coughs> ก็ต้องลุ้นต้องวัดดวงกับเรื่องของดินฟ้าอากาศกันในอีกทีหนึ่งนะฮะว่าน้องฝนจะเมตเมตตานะครับปราณีกันหรือไม่อย่างไรนะฮะทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็นะฮะนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ ความคิดเห็นของนักแข่งนะครับที่มองเข้าไป บางท่านเนี่ยไปลองเล่นเกมมาแล้วนะครับเล่าให้ผมฟังนะครับว่ามันก็น่าจะขับยากอยู่นะด้วยความกว้างของ track ที่แค่ สิบสอง ใช่ไหมฮะอันมันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่สีสันก็ยอมรับนะครับว่าก็โอเคนะครับไม่น้อยหน้าไปกว่าที่อื่นอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะก็ มารอมาสังเกตดูนะครับกิจกรรมพรุ่งนี้นั้น เอฟ พี หนึ่ง นะครับแล้วก็รอบ free practice แล้วก็คือรอบ เอฟ พี เนี่ยก็น่าจะเริ่มต้นนะครับตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปนี่แหละนะครับใครที่ไม่ว่างนะครับติดภารกิจทำการทำงานอะไรก็มาฟังผมได้นะครับในช่อง YouTube ตรงนี้แหละนะครับก็จะมีข้อมูลมาเสิร์ฟพร้อมกับการวิเคราะห์การ รายงานสถานการณ์นะครับว่าใครจะร่วงใครจะหลุดบ้างใน คิว สอง ในพรุ่งนี้จะเป็นยังไงฝนจะมาไม่มาอย่างไรก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับทุกคนสุดสัปดาห์นี้อย่าลืมนะครับก็มี ฟอร์มูล่าวันที่ญี่ปุ่นกันด้วยผมยังไม่ได้มีเวลาไปทำตารางนะครับแต่คาดว่าแฟนๆ เอฟ วัน เนี่ยน่าจะนะครับพอจำกันได้นะครับว่ารายละเอียดมันเป็นอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวค่อยคุยกันนะฮะวันนี้ก็มาเร็วไปเร็วนิดนึงแม้จะเป็นพอดแคสต์ก็ตามไม่รู้ว่าจะเต็มอิ่มกันหรือเปล่านะครับสำหรับ เรื่องราวของสนาม Buddh Circuit นะครับน่าจะยังนะน่าจะมีประเด็นต่อกันไปอยู่อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับไว้เจอกันในพรุ่งนี้ครับ